ครับ สวัสดีครับ ท่านที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้ผมก็จะมา เอาเป็นว่าแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ ก็ เกี่ยวกับ วงจร ของ วงจรของแอร์1เฟสนะครับ ในการต่อวงจรจริงนะครับ ก็เป็นแบบคร่าวๆนะครับ เข้าใจง่ายๆ พอเป็นแบบ ประมาณ guideline นะครับ พอสังเขป ครับก็เริ่มกันเลยครับ ก็ก่อนอื่นมา ทำความรู้จักกับอุปกรณ์ต่างๆ ของแอร์ถึงเฟสก่อนนะครับ ก็1นะครับ ก็จะมีคอมเพรสเซอร์นะครับ2จะมีมอเตอร์แฟน พัดลมระบายอากาศนะครับ แล้วก็จะมี C run ของคอมเพรสเซอร์แล้วก็จะมี C ของพัดลมระบายอากาศ มี magnetic อันนี้เป็นแบบคร่าวๆนะครับ วาดให้ดูคร่าวๆ อันนี้จ้ำกันอยู่นะครับ ขีด แต่ถ้าโค้งๆนี้ก็คือไม่จ้ำกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็น circuit breaker อันนี้เป็นส่วน outdoor unit นะครับ ส่วน indoor unit อยู่ทางนี้ครับ indoor unit ก็คือจะมี ลากสาย line ของ neutral มาที่ตัว control นะครับ ตัว คอนโทรลแอร์ซึ่งหน้างานจริงก็ศึกษาดูเอาว่าครับว่าต่อมาที่ terminal แล้ว ต่อไปยังตัว control ยังไงอะไรยังไงก็ ศึกษาเอานะครับ อันนี้ ก็จะมี มอเตอร์แฟนของ indoor unit นะครับ ดูดเข้าเป่าออก ดูดอากาศร้อนแล้วเป่า ออกผ่านคอยเย็นให้ลมเย็นกับเราเนาะ อันนี้เป็น C นะครับ ส่วนอันนี้เป็นรีโมท อันนี้คือสายกาวนะครับ จริงๆก็คือต้องลากมาจากโน่นนะครับ แต่อันนี้ผมเขียนสัญลักษณ์ไว้เฉยๆ ก็คือลากกาวมาจ้ำ วงกลมนี้สมมุติเป็นโครงของ เป็นตัวของ มอเตอร์นะครับ ก็ต้องมีการต่อกาว อันนี้ก็จะส่วนภาพนี้จะเป็นลากกาวมาโดยตรงครับ อันนี้ ก็มาดู วงจรกันต่อก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นแบบ guideline นะครับ คร่าวๆ พอเข้าใจง่าย ทีนี้มาดูการทำงาน แอร์ ทำงานยังไง ก็มาดูที่นี่เลยนะครับ ตัว control ชื่อก็บอกอยู่แล้วถ้า control ก็คือ จะสั่ง ให้ทำหรือสั่งให้หยุดก็อยู่ที่ตัวนี้นะครับ สมมุติ ซึ่งตัว control นี้จะมีตัวเทอร์โมสแตทต่ออยู่นะครับ การทำงานสมมุติ เราตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 23 องศาเซลเซียสนะครับ สมมุติไอ้ตัวเทอร์โมสแตทนะจับความร้อนได้ 24 ซึ่ง 24 องศาเซลเซียสก็คือหมายถึงมี load เพิ่มขึ้น คือมีคนเข้ามาในห้อง เพิ่มขึ้น หรือมี เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ระบาย ความร้อนอยู่ในห้องอย่างเช่นพวกตู้เย็นนะครับ หรือ การคาย ความร้อนจาก ผนังห้องหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ สมมติเทอร์โมสแตท สมมติเราตั้งไว้ที่ อุณหภูมิที่ 23 องศา แต่เทอร์โมสแตทจับได้ที่ 24 องศา ปุ๊บ มันก็จะส่งสัญญาณมาที่ตัว control ตัว control นี่ก็จะมีตัวประมวลผลในตัวของมันนะครับ มีพวกสวิตช์ดีลงรีเลย์นะครับ เพื่อสับไฟ ผ่านเข้าไปที่คอยล์แมกเนติก ก็ พอรับอุณหภูมิปุ๊บมันก็จะประมวลผลนะครับ อ๋อลืมบอกอธิบายตรงนี้ไป อันนี้คือ low medium high นะครับ เป็น speed ของมอเตอร์แฟน low medium high เกียร์ 1เกียร์ 2เกียร์ 3เนี่ยแหละครับ แล้วก็จุดนี้คือ จุด common คือจุด สั่งไฟไปที่ คอยล์แมกเนติกนะครับ กลับมาที่ การทำงาน สมมติอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็น 24 องศาเซลเซียส มันก็จะส่งไปสัญญาณไปที่ตัว control ตัว control ก็จะประมวลผลแล้วก็ จะสั่งให้ สวิตช์รีเลย์ทำงานสับไฟ 220 ผ่านเส้นนี้นะครับ ไป ใน แอร์ single phase ไอ้พวก นี้จะไม่มีนะครับ มันจะเป็นสายหรืออาจจะมีอุปกรณ์แค่บางตัวนะครับ ต่ออยู่ตรงนี้ แต่หนึ่งเฟสส่วนมากแล้ว BTU นี่น้อย ตรงนี้จะไม่มีพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นสายไฟผ่านมา ก็จะเป็นไฟ 220 มาที่คอยล์ Magnetic Contactor เมื่อไฟมาที่คอยล์ Magnetic ก็จะทำงานสับสวิตช์ปั๊บ ไฟก็จะวิ่งมาที่ คอมเพรสเซอร์แล้วก็มอเตอร์พัดลมระบายอากาศนะครับ ก็จะทำงานไปพร้อมๆกัน ก็คอมเพรสเซอร์ก็จะทำหน้าที่ดูดอัดน้ำยา ตามวัฏจักรของวงจรแอร์นะครับ ส่วน มอเตอร์แฟนก็จะ ขับพัดลมให้ระบายอากาศ ให้การระบายอากาศ ระบายได้ดี นะครับ ก็การทำงานก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ทีนี้ที่ผมวาดไว้ มาถึงที่ผมวาดไว้ตรงนี้ ถ้าเป็น พวกแอร์ ประมาณ60,000 BTU หรือแสน BTU นะครับ แอร์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย ก็จะมี ตัว Protect Compressor ตัวนี้เพิ่มขึ้นมา นั่นคือ Low Pressure Switch กับ High Pressure Switch นะครับ แล้วก็มีตัว Timer Delay ตัวนี้มันจะหน่วง เวลาอยู่ประมาณ3 วิ 4 วิหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่รุ่นนะครับ ก็ตามเดิม ก็คือการทำงานก็เหมือนเดิม เพียงแต่ตัวนี้ มันทำงานยังไง อันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วครับหน่วงเวลา ส่วน low pressure switch high pressure switch อันนี้มัน โดยปกติแล้วถ้าน้ำยาปกติ ไม่มีการรั่วการอะไรเนี่ย low pressure ก็จะ ต่อวงจรไว้ปกตินะครับ แล้วก็ตัว high pressure switch ถ้าไม่มีความดัน เพิ่มขึ้น การระบายอากาศดี ความดันไม่เพิ่มขึ้น อุณหภูมิไม่เพิ่มขึ้น high pressure ก็จะต่อวงจร มันจะตัดวงจรก็ต่อเมื่อ low pressure switch จะตัดวงจรก็ต่อเมื่อมี น้ำยารั่ว นะครับ มีน้ำยารั่วทำให้น้ำยาน้อย ฉะนั้น ตัวนี้มันจะต่อวงจรอยู่ที่ประมาณ 60 psi 40 ก็ยังต่ออยู่นะครับ จะตัดวงจร ผู้ที่ตัดวงจรดีกว่า จะตัดวงจรก็ต่อเมื่อ น้ำยา เหลือน้อย ก็จะความดันก็จะอยู่ประมาณ 30 35 เนี่ย อันนี้จะตัดวงจรนะครับ เป็นการ protect วัฏจักร แอร์ protect com แล้วก็ส่วน high pressure switch นี่ก็จะ ตัดวงจรก็ต่อเมื่อ การระบายอากาศที่ ตัว outdoor unit ไม่ดีนะครับ อย่างเช่นพัดลมเสียเงี้ย คอมก็ดูดอัดดูดอัดมันก็จะมีความร้อน แล้วก็อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น มันเป็นอันตรายต่อ ระบบ ท่อตรงจุดต่อตรงอะไรนะครับทำให้มันรั่ว ไม่ว่าจะเป็นที่ service valve ดังนั้นมันจะ protect มันจะถ้าความดันสูงประมาณ 300 psi เนี่ยตัวนี้มันจะตัดวงจร ซึ่งสเปคการตัดต่อ มันก็จะบอกมาที่ตัวสวิตช์อยู่ตัวสวิตช์นะครับ บอกว่าตัดที่ กี่ psi ต่อที่ psi ที่กี่ psi ฮะ มันจะมีบอกมาให้ อันนี้เป็นแอร์3เฟสนะครับ จะมีพวกนี้เพิ่มขึ้นมา นะครับ ก็ จะมีประมาณนี้นะครับ ท่านที่ฟัง สับสนอยู่ก็ดูบ่อยๆก็ เรียบเรียงเอาแล้วก็จะเข้าใจเองเป็นแบบง่ายๆนะครับ แบบบ้านๆไม่มีอะไรมากมาย ซึ่งแอร์รุ่นใหญ่ๆพวก ที่เขาผลิตมาหลังๆที่มีระบบ inverter รุ่นใหญ่ๆ ก็จะมีวงจรที่ซับซ้อนมี PCB ในการควบคุมเยอะแยะมากมายนะครับ คลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ มีอะไรก็ สอบถามมาได้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้รับชมนะครับ สวัสดีครับ